สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเปล่าสิให้สร้างให้อยากได้เครื่องนี้เลยเหรอ
อันนี้ก็สำนักงาน อันนี้อยู่เวียงจันทน์นะคะนะ
เธอบ่สิเอาไปสร้างหาหยังเจ้าของเอาไปสร้างเจ้าของอยู่พุ่นเนาะ
อ่าเวียงจันทน์สิอยู่ตรงข้ามกับ
ร้อยเท่าไหร่
อ่า หนองคาย
สำนักนายกรัฐมนตรี
เวียงจันทน์สิอยู่ตรงข้าม
สี่สิบบาท
ว่าอะไรค่ะ
อันนั้นสำนักนายก
บ่บ่
เอาไปยังขึ้นจะไปขายของให้กันมั้งกันขายของให้กัน
รัฐมนตรี เออเห็นปะ
อยากได้พัดลมขวด
แต่รัฐบาลลาวสิตั้งอยู่หม้องนี้เด้
บ่เร็ว
มันทั้งคืนนาดีบ่
ขึ้นนานแล้ว อันนี้ขนาดเกียร์หนึงได้เนี่ย
อันนี้มันคือกันกับเวียงจันทน์คล้ายๆกับกรุงเทพเฮาแต่เขาบ่มีรถ
อยากได้แล้วนี่ไปเก็บเงินเขาจะไปเก็บเงินเนาะ
เขาอาการนครหลวงเขาเนาะ
เออนครหลวง
เขาสิเขาสิถามว่าย้ายมัน
นครหลวงเวียงจันทน์นี่นะ
ขอนแก่น
หยังเจ้าพัดลม
เวียงจันทน์
กะซ้ำขอนแก่นอุดรเฮานี่ล่ะ
พัดลมคือเป็นสั้นบ่แม่นอันคนลางคนสิ
อืม
ธรรมดานี่ล่ะ
เข้าใจว่า
เออธรรมดานี่แหม
เขาก็ดี
หยังก่อน
มันบ่แม่นกรุงเทพเด้
บ่ เขาก็ดีแล้วตัว
ฟอกอากาศ
เครื่องช่วยหายใจ
เออ รถบ่ติดอะเนาะ
แล้วช่วยหายใจเจ้าแค่
แต่ว่ามันดีเด้นะมันงามเด้ล่ะนี่สะอาดสะอ้านอยู่เด้ล่ะนี่
เออก็ซื้อไปเจ้าของก็สร้างเองเจ้าของเฮ็ดเองเนาะยายจอยอยากได้หยังสั่งบ่ได้ดอกบ่เฮ็ดบ่เป็น
อ้าแต่มันกรุงเทพปานนี้นะ
มีคนมีคนสั่งซื้อกันหลาย
รุ่นรุ่น
อันนี้ก็ซื้ออยู่เกาหลีด้วยเนี่ย
ซื้อไปขาย
ไม่เรียนเบ๊ปากใส่
อันนี้ซื้อเกาหลี
นี่อันนี้ซื้อจังซี่น่ะ
ประชากรเขาบ่แม่นสิเจ็ด
เบี้ยปลาใช่ยังไง
เจ็ดล้านหนึ่งบ่คือส่ำกันกับ
ซื้อได้จักมื้อละล่ะมันว่า
กรุงเทพเราอยู่เด้ เบิดประเทศเพิ่น
โอ้ได้โดนว่าได้เจ้าชาติใส่เหมือนกับชาติชาติแล้วก็ใส่มันสิใส่ได้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง
นี่คือนครหลวงเวียงจันทน์ที่รถติดเองน่ะนี่แหละรถติดไม่เท่า
แล้วก็ไปซาดน้ำวัดน้ำว้ากันเลยเนาะ
แมน
นี้แหละบ่หลายดอก
ชาร์จใส่รถไปเลย
รถติด
ไปซาดน้ำห้อง
รัฐบาล
รถ
น้ำนี่กันเลยเนาะ
รัฐบาลเขาเห็นปะ
นั่งเว้ากันนั่ง
ติด
รัฐบาล
ออกมา
ติดไฟแดง
ไปเขาไปด่ามัน
อ๋อ
รถบ่ติดหรอก
รถบ่ติดคือบ้านเฮาน่ะแหม
ถ้าเป็นร้านกาแฟร้านนะ
ตัวเมือง
แต่มันไฟแดงบ้านเฮาหนาโอ้ยยาวเหยียด
มันยังไงแม่อ้วนโอ้มันขึ้นหนางสิดีดีตัวน้อย
เทียบบ่น่ะ
ได้บ่ชั่วโมงหนึงบ่
เอ
ได้ได้ได้
อนี่นี่นี่นครหลวงเวียงจันทน์นครหลวงเวียงจันทน์เด้อรถก็บ่มีติดมี
นั่นรถเราบ่มีชาร์จติไปชาร์จแม่
นี่เขาเขาชาร์จ
หยังทางโล่งบ่
เขา
โทรศัพท์
แม่นกรุงเทพ
ว่าติดอยู่ อันนี้วันอาทิตย์ซื่อๆวันเสาร์ซื่อๆวัน
เขาไม่อยากกันชาร์จ
โอ้ใน
หยุด
ไม่ยาก
วันเสาร์ที่
เอ
ของเฮาติด
ก็มีสอง
อ
ทุกวัน
ที่เนี่ย
สองอีสามอีนี่บ่สองอี
แต่ว่าวันไหนเป็นวันไหนกูละ
ที่สอง
ไปก็บ่ได้
เห็นปะเขา
หน่อยๆ
กูละ
เขียนนะ
อีนี่มันอีเท่าๆนี่
กับมีหน่อยๆอีหน่อยๆกับมีใหญ่ๆ
ใจ
นี่วันเสาร์ซื้อเด้อของเฮานี่จันทร์ฮอดศุกร์บ่มี
อีนี่เสียโทรศัพท์เสียอยู่เนี่ยจากมือนึง
อันนี้
วันนี้เด้ติดอย่างเดียว
มันก็สิรักเอา
เอเซอร์บ่คือด้วยเรื่องใดวะเนี่ย
มันสิว่าเจ้าของคักกันนะ
เขาเฮ็ดที่หยังบ่เนี่ยอืม
เน็ตโทรศัพท์
มองนี่อยู่ในกรุง
โอ้ใน
อ่าในกรุงนครเวียงจันทน์นะ
นี่ในกลุ่มนี่นะแม่
นครหลวงเวียงจันทน์นครหลวงเวียงจันทน์
นครหลวงเวียงจันทน์เด้อนี่เด้อ
เขาก็จะไปเยี่ยมในกลุ่มไม่งั้นพันเดียว
นครหลวงเวียงจันทน์
ว่าไงคะเจ้า
ซื้อพัดลมหน่อยแล้ว
ซื้อพัดลมแล้ว
วันนี้สิขอพ่อใหญ่
นี่แหละนครหลวงเวียงจันทน์สรุปแล้วซ้ำกรุงเทพบ้านเฮาล่ะแต่บ่เคยมี
จักว่าอันวางไหนอันกับบ่ออก
ซื้อแม่น
มาเนาะ
รัฐบาลนี่หยัง
ซื้อแนวล่ะมีเงินพันหนึ่งซื้อ
บ้านเฮานี่โอ้
อิหยัง
แม่น
ยจัง
ไงนะ
เบิดซื้อ
จันทร์ฮอดศุกร์
แบบไร้สายมันก็
น้ำใจ
ขอนแก่นเท่านี้ล่ะ
ซื้อหนาซ้ำเนี่ย
ติดอย่างเดียว
หนาเก้านิ้ว
ยายกูจะใส่แค่ว่าไร
บ้านเฮานี่บ่ติด
แต่ว่าขอนแก่น
สาย
เมืองหลวง
เฮารถติดหลายกว่านี้
นั่งหน่อย
เออก็จังว่านั่น
กับอุดรเนี่ย
เบอร์ตัวไหนเนี่ยฉันจะถามกันโก
ล่ะ อันนี้บ่ติดเ
นี่บ้านเขายังดีเด้นี่
เดี๋ยวนี้รถติดอย่างนั้น
ลย
บ้านเขา
เปิด
สะอาด
ยังมีระเบียบเด้
อีกเทื่อนึงมันก็แห้งขึ้นอีกเทื่อนึงก็
สะอ้านระเบียบบ่มีการว่ารถติดเด้
เอาเปิดไป
อ
มันมีสอง
เนี่ย
กูจะได้ซื้อวะเนาะ
นครหลวงเวียงจันทน์
อันนี้แหละก็นครหลวง
มื้อนี้พากันมาเที่ยว
อันนี้เกียร์ยังเนี่ย
เวียงจันทน์บ่มีรถติดคือบ้านเฮา
นครหลวงเวียงจันทน์ พอดีให้รถให้รถเขาเจ้าพาแล่น
แล่นไปโอ้ยแต่ขอนแก่นก็ติดหลายกว่านี้ก็พูดรถติด
รถพาแล่น
อันนี้กรุงเทพเขาเด้อน่ะ
ชมวิวชมวิวชมวิวเวียงจันทน์
เอาไปมาเอาเงินคืนแล้วโทรศัพท์
กรุงเทพเมืองตึกรามบ้านช่องเขาเด้อน่ะอย่างว่า
มันมันแบนเหมือนละติ
คักคัก
แต่
เงินคืน
อยู่น่ะอย่างว่าพุ่นน่ะตึกใหญ่ตึกโอรามบ้านช่อง
จักหน่อยจั่งค่อยสิไปวัดจักหน่อยจั่งสิไปวัด
เออจังสี่เออ
กสิกรไทยอยู่นี่
รามตึกรามบ้านช่อง
วันนี้ อีหลานมีจักบ่เมื่อมาจากอันพัดลมแปดเก้าอันเลย
นครหลวงเวียงจันทน์ สิส่ำกับขอนแก่นอุดรเราบ่บุนี่
เอามาสองอัน
สิประมาณนี้ล่ะมั้ง
อันนี้มันคืออย่างนี้คือเป็นคือเป็นคนอยู่หลายแค่
ตลาดเช้า
ก็นี่เนี่ยอันนี้คือตึกของขายยังใส่ข้างในนี่ของแอร์วะเนี่ยข้างในมันอย่างคะ
ตลาดเช้า
ตลาดเช้า
ตลาดเช้าตลาดเช้า
ของแอร์บ่ โอ้มีเนี่ยของเขาไปในอาคารใส่มือนี่ นั่นนะคะ
สำนักงาน
มันเป็นมันเป็นห้างห้างบ่
โอ้สารนี่แฮงหน่อย
เป็นห้าง
ลาวบอยออก
บ่มีแอร์
นี่ปิด
อืม
เพิ่นบ่มีแอร์
เอาวิเอแล้วก็ถามเราไปยังเรา
มาถามเจ้าของ
แล้วมามาพากันใจขาดติเขาไปยัง
เรา ถามเจ้าของประเทศเลยไปยัง
เดี๋ยว
เถียงเจ้าหน้าที่
เถียงเจ้าบ้านอยู่ได้
รถสปอร์ต
นี่เด้ตลาดเช้านี่แม่นว่าตลาดขายทองคำปลอมเนี่ยอยู่เนี่ยหลาย
เออนี่ตลาด เออทองคำปลอมเนี่ยข่อยมากที่สุดเนี่ย
ทองคำปลอม
ตลาด
ข่อยสิซื้อ
ตลาดขายทองคำปลอม
ข่อยสิซื้อไปย้ำข่อยไปฟ้อนนาหานหมอลำข่อยไม่ยกปรับพระมาประภาพหมอลำ
ขนมปังอันนี้หลายเนาะขนมปังยาวๆ
ขนมปังถุงปุ๋ยก็หลายเด้อว่าจะได้ถุงปุ๋ย
กำลังสิ
ถุงปุ๋ยใส่ของก็หลาย
อันนี้ก็สิแม่นพากันสั่งไหมก็เนี่ยเนาะห้างสั่งไหมขาย
ห้างสรรพสินค้าเด้อน่ะ
ทุนจีนบ่ดี
ห้างสรรพสินค้าก็เลยสร้างใหม่เลยเนี่ย
เออจะได้ซื้อถุงปุ๋ยใส่ผ้าเด้อตลก
มาคนจีนไม่เฮ็ดอยู่ในกรุงเทพอยู่ใน
จีนมันกับมาเทคโอเวอร์
บ่แม่นกรุงเทพดอกคนจีนมาเฮ็ดอยู่นครเวียงจันทน์
อยู่ในนครเวียงจันทน์ค่ะเปรียบเทียมคือจัง
บี วาย
จะได้
กรุงเทพ
ดีนี่ก็คือขาย
ซื้อถุงปุ๋ยใส่ผ้า
โอ้ วาเลนตินี ดีดีเซ็นทรัลโอ้
ฮะ
มาบัดที่นี่อืม
ไม่ดีเนาะ
จริงใจ
มาบัดนี้
ธนาคาร
ชีวิต
วันนี้
แห่ง
แบบ
ก็สิเริ่มมีรถ
ประเทศจีน
แฟนป่า
หลายแล้วบัดนี้
สายชาติอยู่ใส่บ่
มีรถ
นั่น
ให้ติ
หลายแล้ว
ธนาคารแห่งประเทศจีนเดี๋ยว
โทรศัพท์
อืมธนาคารแห่งประเทศจีนตัวนั้น
เดี๋ยวก่อนกลับไปเดี๋ยวจะให้ Lovely
อืมเพิ่นอันนี้ล่ะนี่ในเมืองหลวงเขาได้หลวงนครเวียงจันทน์ได้ห้างสรรพสินค้า
เออปิดแล้วก่อน
ห้างสรรพสินค้าเขาใหญ่คือเฮาล่ะนี่ล่ะในนครหลวงเวียงจันทน์
เนี่ยสายชาร์จมันมีน้องไม่เอาอันเก่ามาอันใหม่มันก็มีอันใหม่อยู่บ้าน
เออถ่ายวิดีโอไว้
เอามาจากไหน ลงตอนนี้
ให้ลงมาชาร์จ
อ่ามันอยู่ซ้ายมือนี่ไง
ทางเข้า
อันนี้ไปใช้เนี่ย
โอ้ยบ่บ่เห็น
อเมซอน
ก็นั่งรอ
เฮาเฮาอยากเข้าไปหยังเนี่ยเฮาเข้าไปหยังเนี่ยมัน
อเมซอน
เข้าไปยังเนี่ย
ไป
ขยับไปข้างหน้าจังหน่อยนะลูกมันเป็นจังไหนไปอาคารข้างหน้าน่ะอาคารแอร์ข้างหน้าเป็นไหน
เขาจะไปอะไรอะน่ะ
มันเป็นยังไงมันที่เข้าไปยังเหรอ
แบบว่าต้อง โอ้เขาบอกไปย่างดอกมันหอแดด
เออของมันแพง
เข้าไปในห้องแอร์ไหมมองนี่แหมในตึก
เออไปอย่าง
อ่ะ
นี่แหม
เออแม่นลงมา
แม่ กันเนี่ยก็ลงจากตรงนี้
จอดได้แล้วเนี่ย เออ ก็คือที่จอดมันได้แล้ว
ก็มีสองที่จะจะไปเดินก็ไปเดิน
ใครอยากนั่งอยู่ก็นั่งอยู่
ใครว่าไปกันนั่งอยู่นี่เอง
เออเอาอีหลามึงขึ้นลงก่อน
นี่เขา
ลงไปเที่ยวลงไปเที่ยวลง
ในเมืองเนี่ยในกรุงเทพ
แม่แม่เราก็สินั่งอยู่นี่ละ
ไปเที่ยว
เออนั่นแหละ
เจ้าผ้าเจ้าผ้า
ไม่จะไปเดินก็ไป
ปลานั่งเห็นแล้ว
เขาไปเดินห่างเขาก่อน
ไปมาถึงแล้วเราก็ไปเดิน